ทุกความแตกต่างมีพื้นที่ของตัวเอง
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ต้องค้ำรับประกันครบถ้วน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ ศูนย์บริการพร้อมช่าง สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์
ชีวิตที่แตกต่างแต่มีคลาสได้เหมือนกัน มา grand ด้วยกันในแบบของคุณ Yamaha Grand Filano Hybrid.
สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 ที่โรงเรียนบ้านคลองสีฟันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสองนายออนกาดกระโทกเลขานุการคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาและคณะลงพื้นที่โรงเรียนบ้านคลองสีฟันโรงเรียนบ้านร่องดู่ตำบลลานบาอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อศึกษาดูงานด้านการศึกษาและเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนพร้อมทั้งประชุมรับฟังความคิดเห็นจากคณะครูและกรรมการสถานศึกษาโดยมีนางแพรวิภาภูสงัดผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง ดร.พีรพัฒน์วัชรินทรางกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลานบา นายอเนกสาลีคำกำนันตำบลลานบาคณะครูและกรรมการสถานศึกษาให้การต้อนรับนางสาวกนกพรจันทรสุกรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองสีฟันร่องดูกล่าวรายงานผลการดำเนินการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมว่าปัจจุบันนักเรียนโรงเรียนบ้านร่องดูเดินทางมาเรียนรวมกับโรงเรียนบ้านคลองสีฟันซึ่งมีระยะทางที่ห่างกันกว่า ห้า กิโลเมตรโดยใช้ทรัพยากรร่วมกันในด้านอาคารสถานที่ครูบุคลากรทางการศึกษาวัสดุอุปกรณ์การจัดการสอนงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรซึ่งในช่วงที่ผ่านมาผลการดำเนินการเรียนการสอนทำให้ครูจัดการเรียนการสอนครบทุกชั้นเรียนนักเรียนมีเพื่อนมีสังคมที่หลากหลายมีการจัดกิจกรรมการสอนที่หลากหลายรูปแบบรวมทั้งนำอุปกรณ์และสถานที่มาใช้ร่วมกันให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนมากที่สุดการบริหารจัดการงบประมาณค่าอาหารกลางวันและค่าสาธารณูปโภคมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในด้านของอุปสรรคและปัญหาในการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมพบว่าถูกตัดงบประมาณค่าพาหนะในการเดินทางของนักเรียนและขาดงบประมาณในการจัดทำประกันชีวิตให้กับนักเรียนงบประมาณไม่เพียงพอในการซ่อมแซมอาคารสถานที่การจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์รวมถึงการจ้างบุคลากรทั้งครูผู้สอนและนักการภารโรงทั้งนี้เลขานุการคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาและคณะจะนำข้อมูลดังกล่าวเสนอต่อวุฒิสภาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาและทำให้การจัดการศึกษาเกิดประสิทธิผลสูงสุดต่อไป